นี่คือการลงโทษ ห่าน แฮปปี้หรือลักกี้เนี่ยแหละ <laughs> ชอบกัดเพื่อน เขาเป็นแผลหมดเลยไม่ให้เข้าเลยเนี่ย กัดคนอื่น เป็นไง เป็นไงล่ะ ชอบกัดเพื่อน จะเข้าบ้านไหมจะเข้าบ้านไหม อยากเข้าบ้านไหม อยากเข้าบ้าน ไหนแฮปปี้อยากเข้าบ้านก้มหัวสิ อยากเข้าบ้าน งอนงอน ปิ้งกัดคนอื่นเขาคอเป็นแผลเลยช่วงตัวเมียที่จะแบบ มีไข่ เขาจะแย่งกันเป็นหัวหน้าฝูง อยากเข้าไหมแฮปปี้อยากเข้าไหม เข้าไหม อยากเข้า อยากเข้าไหมอยากเข้าไหมอยากเข้าไหม อ่ะมา อยากเข้าไหมนี่ ทีหลังห้ามกัดเพื่อนอีกรู้ไหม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 นั่นสะดุดอีก ห้ามไปกัดเขาอีก ฉลาดฉลาดทางเข้าอยู่นี่ ก้มหัว ก้มหัว